ดอลลาร์อาจผ่านจุดต่ำสุดแล้ว จ้างงานนอกภาคเกษตรมิถุนายนสูงกว่าคาด อัตราว่างงานลดลงแต่ participation rate ก็ลดลงด้วย ค่าจ้างโตต่ำกว่าคาด บ่งชี้ว่าตลาดแรงงานสหรัฐยังแข็งแรง ขณะความเสี่ยงเงินเฟ้อก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ Fed Watch ทู ชี้ดอกเบี้ยลงอีกแค่ สอง ครั้งในช่วงที่เหลือของปีนี้ แล้วค่อยลดอีก สาม ครั้งในปี สองพันยี่สิบหก นะก็เปลี่ยนแปลงจากเดิมก่อน Non Farm Payroll เนี่ยคิดว่า สาม แล้ว สอง นะแต่ว่าหลัง Non Farm Payroll เนี่ย ตลาดแรงงานมันดีนี่ ก็เลยคิดว่า สอง แล้ว สาม นะก็ก็นิดหน่อย ความเห็นส่วนตัวก็ยังมองว่า ห้า ครั้งถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเยอะเกินไป ผมคิดว่ามั่นใจว่าลดได้ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้นแล้วอาจจะลดไม่ได้ก็ได้ ไม่แน่มีความไม่แน่นอนสูงหรืออาจจะลดได้ก็ได้ ผมมั่นใจว่าลดได้แค่ครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยดู ผมระมัดระวังเพราะตลาดร้อนแรงแต่ยังไม่ถึงขีดแดงนะครับ วิก Index ยังไม่ต่ำกว่า สิบห้า ยังอยู่ สิบหก กว่า ก็ระมัดระวังแต่ยังไม่ยังไม่ถึงจุดสุดๆ กำหนดท่าทีสำหรับ หก กองทุนที่โฟกัสอยู่ดังนี้ชัดๆนะครับ กลุ่มที่ถือหรือขายเฉพาะกำไรนะถือนะหรือว่าถ้าขายก็ขายเฉพาะส่วนกำไรแล้วเก็บไว้ ถือเป็นส่วนใหญ่ก็คือ เค ที Blockchain และ เค ที เวียดนาม กลุ่มที่ถือนะครับ ถืออย่างเดียวนะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อย perform เนี่ย ก็ไม่ได้จะขายกำไรอะไร แต่ถือไว้ก็คือ เค ที China ส่วนที่ซื้อเพิ่มได้นะครับ คิดว่าน่าสนใจนะ ซื้อเพิ่มได้ก็พยายามสกรีนมาให้ เพราะว่าตอนนี้เรามาระวังแต่ซื้อเพิ่มได้อยู่จะมี เค ที เอ Shares เค ที Energy รวมถึง เค ที Oil ด้วยนะครับ แล้วก็ เค ที เจ พี Fund นะรวมถึงกองทุนกลุ่มของหุ้นญี่ปุ่นด้วย แล้วพบกันในวันสัปดาห์หน้านะครับ Happy Weekend ทุกท่าน คุยทุกวันฟันทุกเช้า Fund Today by KTAM สวัสดีครับ